2ครับ ขยับขยับ ขวามา แอนฟิลวางซ้าย ขวาคืนแอนฟิลจิ้มซ้ายมาเสาห้าแอนฟิลโยนศอกขวาซ้ายมาแอนฟิลยิงมาซ้ายครับ เสาห้า ศอกไปเสาห้าศอกไป แม่นี่ครับไอ้รถถัง โอ้โหซ้ายคืนแอนฟิลสูงยาววางขวาไปแอนฟิลจิ้มมาซ้ายคืนเสาห้า หลุดหลวมโดนขวาไปครับแม่ ดูครับ โอ้โหเล่นเอา อบต.เปียกโชคชัยต้องลุกเลยครับ ขวาไปขวาไปทีหนึ่ง เล่นกันเจ็บๆแบบนี้นะครับคู่นี้ครับ ศอกมาเสาห้า จิ้มหมัดขวาคืนแอนฟิลวางขวาแอนฟิล โอ้ เจ้าลูกแมนทีเคยุทธนาก็ปิดตัวกลมเลยครับ ดูครับซ้ายไม่ถึง แม่อย่าลืมว่าสู้กัน5ยกนะ ซ้ายไปแอนฟิล ดูครับ ขยับขยับ ดูครับ ดูครับขวาไปแอนฟิลขวามาแอนฟิล แอนฟิลเตะเขาแต่เราลงครับ ซ้ายคืน ศอกมาแอนฟิล แม่ โดนมา เอาแล้วครับ โอ้โหพยายาม จิ้มซ้ายมาจิ้มซ้ายมาเสาห้าแอนฟิลจิ้มซ้าย เสาห้าจิ้มซ้ายแอนฟิลศอกขวา จิ้มท้องมาแอนฟิลซ้ายมาเสาห้าเสาห้าวางซ้ายเอา โอ้โหสากลบนสาเกเอาดูครับ โอ้โห ซ้ายไปเสาห้า แอนฟิลเดินเข้าหา แม่ดูครับ ซ้ายไปเสาห้า ดูครับขยับเข้าหาแอนฟิล เสาห้าวางซ้ายแอนฟิลโต้ขวาคืน จิ้มซ้ายมาเสาห้าจิ้มซ้าย นี่ครับมาคืนแอนฟิล โอ้โหนี่ครับ เหมือนดูเขาซ้ายกล้องธรณีแล้วครับแลกหมัดกันแล้วครับดูครับจิ้มซ้ายไปแอนฟิล โอ้โหระทึกระทึก ซ้ายมาเสาห้า แอนฟิลวางขวา จิ้มขวามาแอนฟิล เสาห้าโต้ซ้ายคืนแอนฟิลจิ้มท้องเสาห้าแม่ กรรมการนับเลยครับ โอ้โห